หล่อแถมเก่งไม้ กวิน ลูกชายสานะรส เรียนจบแล้วเป็นคุณหมอเต็มตัวแล้ว ความสุขของพ่อและเจริญย่าจาก ผ้าใบ ปริญญาจากผ้าใบของนักแสดงความยินดีกับพี่สานะรสที่ดัชขอบอุด นักแสดงติด นักแสดงหมวยแซ่บโลกวันนี้ ทั้งที่วันนี้ลูกชายน้องไม้กวินที่พิธาไม้เรียนจบแล้วแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์เป็นที่คุณหมออุดรูปหล่อเต็มตัว ทั้งนี้คุณพ่อสานะรสก็บอกคือความสุขของพ่อที่ มีรูปแคปชั่นว่าสี่รูปใครเอ่ยคุณหมอที่งานนี้ดีๆมากนะดีนะนะคะ กดบัตรคิวเตรียมไปกราบคุณพ่อเลยค่ะ